สวัสดีครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบระหว่างทางรัสเซียกับทางยูเครนครับโดยข่าวนี้นะครับเป็นข่าวความเคลื่อนไหวของทางฟากฝั่งรัสเซียก็มีข่าวออกมาครับว่าทางรัสเซียนั้นได้มีการเลื่อนนะครับการส่งมอบระบบป้องกันอากาศอย่าง เอส สี่ร้อย ให้กับทางอินเดียเนื่องจากว่าทางรัสเซียนั้นมีความต้องการครับในการป้องกันประเทศนี่นะครับถือว่าเป็นครั้งที่สองครับที่ทางรัสเซียเนี่ยขอเลื่อนการส่งมอบระบบ เอส สี่ร้อย สองชุดสุดท้ายนะครับให้กับทางอินเดียเนื่องจากว่าทางรัสเซียนะครับยังคงติดหล่มสงครามรัสเซียยูเครนอยู่และมีการโจมตีทางอากาศของทางยูเครนอยู่อย่างต่อเนื่องทำให้ทางรัสเซียนะครับมีความจำเป็นต้องใช้ระบบป้องกันอากาศที่มีทั้งหมดในการป้องกันประเทศนี่นะครับถือว่าเป็นการเลื่อนส่งครั้งที่สองครับโดยความล่าช้าครับก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าทางรัสเซียนั้นสูญเสียระบบป้องกันอากาศไปจากสงครามรัสเซียยูเครนค่อนข้างมากรวมถึงนะครับทางรัสเซียเนี่ยต้องการเน้นการป้องกันทางอากาศเนื่องจากทางยูเครนนะครับมีการใช้โดรนบินมาถล่มพื้นที่ทางทหารโรงกลั่นน้ำมันของทางรัสเซียอยู่บ่อยครั้งการป้องกันทางอากาศของทางรัสเซียจึงมีความจำเป็นอย่างมากจึงขอเลื่อนนะครับการส่งมอบ เอส สี่ร้อย ให้กับทางอินเดียนอกจากปัญหานะครับที่ทางรัสเซียเนี่ยกำลังติดหล่มสงครามแล้วครับก็มีปัญหาเพิ่มเติมออกมาก็คือว่าทั้งอินเดียแล้วก็รัสเซียเนี่ยมีปัญหากันเรื่องการชำระเงินครับโดยทางอินเดียเนี่ยปฏิเสธที่จะจ่ายเงินให้ระบบ เอส สี่ร้อย นะครับเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเพราะอินเดียนะครับก็เกรงว่าจะถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐเพราะเป็นการสนับสนุนนะครับอาวุธจากรัสเซียนอกจากนี้ครับทางอินเดียก็ปฏิเสธนะครับที่จะจ่ายเงินเป็นรูเบิลโดยทางอินเดียนะครับได้เริ่มประจำการระบบ เอส สี่ร้อย ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป้าหมายหลักๆครับทางอินเดียเนี่ยต้องการระบบ เอส สี่ร้อย นะครับมาป้องกันน่านฟ้าที่มีข้อพิพาทอินเดียเนี่ยมีพื้นที่ทับซ้อนทั้งกับจีนแล้วก็ปากีสถานเป็นปัญหาคาราคาซังของอินเดียครับฉะนั้นอินเดียต้องการอาวุธสำหรับป้องกันอากาศนะครับมาคานอำนาจเครื่องบินรบทั้งของปากีสถานและก็ของจีนอินเดียนะครับได้มีการตัดสินใจสั่งระบบ เอส สี่ร้อย จากรัสเซียเนี่ยทั้งหมด ห้า หน่วยยิงจนถึงทุกวันนี้นะครับทางอินเดียยังไม่สามารถรับมอบนะครับระบบ เอส สี่ร้อย ครบทั้ง ห้า หน่วยยิงได้รับเพียงแค่ สาม หน่วยยิงครับหากจำกันได้นะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางอินเดียมีปฏิบัติการซินดูในพื้นที่ข้อพิพาทกับทางปากีสถานนะครับและระบบ เอส สี่ร้อย เนี่ยก็ถูกใช้ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงแม้ว่าทางอินเดียนะครับจะมีการวางระบบ เอส สี่ร้อย ป้องกันน่านฟ้าเนี่ยแต่ก็มีการรายงานครับว่าเครื่องบินของทางปากีสถานนะครับสามารถโจมตีระบบ เอส สี่ร้อย ของทางอินเดียได้อย่างน้อยๆหนึ่งระบบโดยข้อมูลนี้นะครับมีการรายงานทั้งสื่อของทางปากีสถานแล้วก็สื่อของทางอินเดีย นอกจากนี้ครับก็จะมีการพูดถึงนะครับระยะเวลาสายการผลิตระบบป้องกันภัยอากาศอย่างระบบ เอส สี่ร้อย ของทางรัสเซีย โดยระบบ เอส สี่ร้อย นะครับหนึ่งหน่วยยิงหรือว่าหนึ่งแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้เวลาผลิตนะครับราวๆ สิบสองถึงสิบแปด เดือนต่อหนึ่งหน่วยยิง หากผลิตภายใต้เงื่อนไขเร่งด่วนนะครับอาทิเช่นมีสงครามหรือว่าเป็นคำสั่งของภาครัฐอาจจะใช้เวลาราวๆ แปดถึงสิบ เดือน แต่สำหรับการส่งออกนะครับเฉลี่ยเนี่ยจะใช้เวลายาวนาน สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือน เนื่องจากว่าจะต้องมีการควบคุมนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบรวมไปถึงครับมีการปรับแต่งให้ตรงความต้องการของลูกค้าโดยหนึ่งหน่วยยิงนะครับหรือว่าหนึ่งแบตเตอรี่ของระบบ เอส สี่ร้อย เนี่ยก็ประกอบไปด้วยรถฐานยิงลูกจรวดนะครับแปดเทลแต่ละฐานยิงนะครับจะบรรจุลูกจรวดได้สี่ลูกแสดงว่าหนึ่งหน่วยแบตเตอรี่เนี่ยจะสามารถยิงลูกจรวดพร้อมกันได้ทั้งหมดสามสิบสองลูกนอกจากฐานยิงแปดเทลแล้วนะครับก็มีระบบเรดาร์ควบคุมอีกหนึ่งระบบซึ่งก็เป็น เก้าสิบเอ็ด เอ็น หก อี เป็นเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายนะครับหลายตัวนอกจากนี้ครับก็จะมีรถควบคุมการยิงนะครับอย่าง ห้าสิบห้า เค หก อี รวมไปถึงครับระบบซ่อมบำรุงและก็ระบบขนส่งที่ใช้ในการเติมลูกจรวดนะครับเข้าใส่ระบบ เอส สี่ร้อย โดยตอนนี้ครับปัญหาการผลิตของทางรัสเซียนะครับก็คือว่ารัสเซียเนี่ยสามารถผลิต เอส สี่ร้อย ณ ปัจจุบันครับได้ราวๆปีละ สองถึงสี่ แบตเตอรี่และยิ่งตอนนี้ครับทางรัสเซียเนี่ยกำลังเผชิญกับหลุมสงครามนะครับรัสเซียยูเครนอยู่การส่งออกอาวุธของทางรัสเซียเนี่ยแทบที่จะเป็นไปได้ยากครับตอนนี้ทางรัสเซียได้มีการชะลอการส่งมอบอาวุธนะครับให้กับหลายประเทศเนื่องจากทางรัสเซียจำเป็นจะต้องใช้ในการสู้รบในแนวหน้ากับทางยูเครนณปัจจุบัน โดยทางอินเดียนะครับได้มีการสั่งซื้อระบบ เอส สี่ร้อย ที่มีชื่อว่า Triumph จากทางรัสเซีย ซึ่ง เอส สี่ร้อย รุ่นนี้ครับก็เป็นรุ่นมาตรฐานการส่งออกของทางรัสเซีย ซึ่งเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกับรุ่นที่กองทัพรัสเซียใช้งานอยู่นะครับแต่มีข้อจำกัดบางส่วนด้านขีดความสามารถ โดย เอส สี่ร้อย Triumph นะครับก็คือชื่อรุ่นส่งออกเนี่ยก็คือ เอส สี่ร้อย อี โดยขีดความสามารถนะครับของระบบ เอส สี่ร้อย ที่อินเดียจัดซื้อเนี่ยก็จะพ่วงนะครับลูกจรวดอย่าง สี่สิบแปด เอ็น หก อี สอง สี่สิบแปด เอ็น หก อี สาม ซึ่งไม่รวมนะครับรุ่นไกลพิเศษอย่าง สี่สิบ เอ็น หก โดยระยะการยิงไกลสุดครับของระบบ เอส สี่ร้อย ของทางอินเดียราวๆ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ส่วนเรดาร์ครับเป็น เก้าสิบเอ็ด เอ็น หก อี ตรวจจับได้ไกลถึง ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งลูกจรวดนะครับอย่าง สี่สิบ เอ็น หก เนี่ยเป็นลูกจรวดที่กองทัพรัสเซียนะครับเอาไว้ใช้เอง ซึ่งหากต้องการจัดซื้อนะครับอาจจะต้องมีการคุยกันเป็นพิเศษกับทางรัสเซีย โดยทางอินเดียนะครับได้มีการทำข้อตกลงจัดซื้อกับทางรัสเซียเนี่ยในช่วงปี สองพันสิบแปด ในตอนนั้นครับมูลค่าโครงการจัดซื้อนะครับอยู่ที่ ห้าจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และทางรัสเซียครับเริ่มส่งมอบในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และจะครบนะครับตามกำหนดการเดิมคือปี สองพันยี่สิบสี่ โดยจะขอเทียบความแตกต่างนะครับกับระบบป้องกันภัยอากาศของทางจีน ที่คิดว่าน่าจะมีการพัฒนาระบบนะครับมาจากระบบ เอส สี่ร้อย แล้วก็ เอส สามร้อย ของรัสเซียก็คือ เอช คิว เก้า โดยข้อแตกต่างแรกนะครับของระบบ เอส สี่ร้อย ที่อินเดียจะได้รับกับระบบ เอช คิว เก้า เนี่ยก็คือความเร็วของลูกจรวดนะครับลูกจรวดอย่าง สี่สิบแปด เอ็น หก อี สอง และก็ สี่สิบแปด เอ็น หก อี สาม เนี่ยจะทำความเร็วของลูกจรวดนะครับอยู่ที่ หกถึงแปด มัคแต่ลูกจรวดของ เอช คิว เก้า นะครับที่เป็น เอช คิว เก้า เอ กับ เอช คิว เก้า บี เนี่ยจะมีความเร็วอยู่ที่ สี่ถึงห้า มัคซึ่งถือว่าช้านะครับหากเทียบกับลูกจรวดของอินเดียที่จะได้รับไป ความเร็วนะครับของลูกจรวดในการสกัดกั้นนั้นมีผลค่อนข้างมากครับที่จะสามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้สำเร็จหรือไม่นี่ก็เป็นข่าวนำเสนอครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ